ประเทศไทยจะมีรายได้เพิ่มประมาณปีละ หนึ่งพันสี่ร้อย ล้านบาท จากการเก็บภาษีนำเข้าสินค้า ecommerce จากปมปัญหาสินค้านำเข้าราคาถูกจากจีนที่ล้นทะลักตลาดในประเทศไทย ก่อนทางการจะประกาศจัดเก็บภาษีมูลค่าเพิ่มสินค้านำเข้าที่มีมูลค่าไม่เกิน หนึ่งพันห้าร้อย บาท ซึ่งมูลค่า ซี ไอ เอฟ คือราคาสินค้ารวมค่าขนส่งและประกันภัย ในมาตรการใหม่นี้ประเทศไทยก็ยังคงยกเว้นภาษีนำเข้าที่มีมูลค่า ซี ไอ เอฟ ต่ำกว่า หนึ่งพันห้าร้อย บาท เนื่องจากเป็นไปตามข้อตกลงระเบียบการค้าศุลกากรโลก ซึ่งเป็นการอำนวยความสะดวกการนำเข้าสินค้าให้แก่กัน ซึ่งส่วนที่ทางศุลกากรจะเรียกเก็บเพิ่มนั้น คือภาษีมูลค่าเพิ่มหรือ แวต อย่างเดียว ในมาตรการที่คล้ายกันนี้มีตัวอย่างให้เห็นได้ในการส่งสินค้าไปที่ประเทศออสเตรเลีย ผู้นำเข้าจะได้รับการยกเว้นภาษีนำเข้าเมื่อมูลค่าสินค้าต่ำกว่า หนึ่งพัน ออสเตรเลียดอลลาร์ แต่ยังคงจะต้องชำระภาษี จี เอส ที สิบเปอร์เซ็นต์ จากข้อมูลกรมศุลกากรปี สองห้าหกหก ประเทศไทยมีพัสดุที่มีมูลค่าต่ำกว่า หนึ่งพันห้าร้อย บาท ได้รับการยกเว้นภาษีนำเข้าเป็นจำนวน ห้าสิบแปดจุดเก้า ล้านกล่อง ซึ่งมีมูลค่าประมาณ หนึ่งหมื่นแปดพันหกร้อยสี่สิบแปด ล้านบาท หากนำข้อมูลนี้มาเทียบการคาดการณ์จาก เค ที บี ซึ่งระบุว่าปี สองห้าหกเจ็ด ecommerce ไทยจะเติบโตขึ้นราวๆ หกเปอร์เซ็นต์ ผมจึงประมาณการมูลค่าภาษีนำเข้าที่ได้รับการยกเว้น เพิ่มขึ้นเป็น หนึ่งหมื่นเก้าพันเจ็ดร้อยหกสิบเจ็ด ล้านบาท หากสามารถเรียกเก็บภาษีมูลค่าเพิ่มจากส่วนนี้ได้ ก็จะมีมูลค่าเกือบ หนึ่งพันสี่ร้อย ล้านบาท ยังมีข้อสังเกตอีกหนึ่งปัญหาที่ผมยังไม่ทราบระเบียบจากทางการ คือปกติผู้นำเข้าที่ถูกเรียกเก็บภาษีนำเข้า จะถูกเรียกเก็บค่าธรรมเนียมศุลกากรขั้นต่ำอยู่ที่ สองร้อยสิบสี่ บาท ถ้าหากมีการเรียกเก็บค่าธรรมเนียมส่วนนี้ ผู้ซื้ออย่างเราเจ็บหนักแน่นอนครับ แล้วคุณคิดว่ามาตรการใหม่ของภาครัฐนี้จะทำให้คนไทยไม่เสียเปรียบคนจีนจริงหรือเปล่า มาคุยกันในคอมเมนต์ข้างล่างนี้ครับ